สาม ฉันนะเถระวัตถุ เรื่องพระฉันนะเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ เจ็ดสิบแปด บุคคลไม่พึงคบมิตรชั่ว ไม่พึงคบคนต่ำช้า พึงคบแต่กัลยาณมิตร พึงคบแต่สัตบุรุษ สี่ มหากัปปินะเถระวัตถุ เรื่องพระมหากัปปินะเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ เจ็ดสิบเก้า บุคคลผู้อิ่มเอิบในธรรม มีใจผ่องใส ย่อมอยู่เป็นสุข บัณฑิตย่อมยินดีในธรรมที่พระอริยประกาศแล้วทุกเมื่อ ห้า บัณฑิตสามเณรวัตถุ เรื่องบัณฑิตสามเณร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ แปดสิบ คนขายน้ำ ย่อมขายน้ำ ช่างศรย่อมดัดลูกศร ช่างไม้ย่อมถากไม้ บัณฑิตย่อมฝึกตน หก ลกุณฑกะภัททิยะเถระวัตถุ เรื่อง พระลกุณฑกะภัททิยะเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ แปดสิบเอ็ด ภูเขาศิลาล้วนเป็นแท่งทึบย่อมไม่สะเทือนเพราะลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่หวั่นไหวเพราะนินทาหรือสรรเสริญฉันนั้น เจ็ด กาณมาตาวัตถุ เรื่องมารดาของนางกาณา พระผู้มีพระภาคตรัสคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ แปดสิบสอง บัณฑิตทั้งหลายฟังธรรมแล้วย่อมผ่องใสดุจห้วงน้ำที่ลึก ใสสะอาดไม่ขุ่นมัวฉะนั้น แปด ปัญจสตะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุห้าร้อยรูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ แปดสิบสาม สัตบุรุษทั้งหลายย่อมเว้นในธรรมทั้งปวง สัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่พร่ำเพ้อเพราะกามคุณเป็นเหตุ บัณฑิตทั้งหลายประสบสุขหรือทุกข์ ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง เก้า ธรรมิกะเถระวัตถุ เรื่องพระธรรมิกะเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ แปดสิบสี่ บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะตนเป็นเหตุ หรือเพราะผู้อื่นเป็นเหตุ บุคคลไม่พึงปรารถนาบุตรทรัพย์แว่นแคว้น หรือความสำเร็จเพื่อตน โดยไม่ชอบธรรม พึงเป็นผู้มีศีลมีปัญญาและยึดมั่นอยู่ในธรรม สิบ ธรรมสวนะวัตถุเรื่องการฟังธรรม พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ แปดสิบห้า ในหมู่มนุษย์ เหล่าชนผู้ไปถึงฝั่งโน้นมีจำนวนน้อย ส่วนหมู่สัตว์นอกนี้เลาะไปตามฝั่งนี้ทั้งนั้น แปดสิบหก ส่วนชนเหล่าใดประพฤติตามธรรม ในธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยชอบ ชนเหล่านั้นจะข้ามพ้นวัฏฏะ อันเป็นบ่วงมารที่ข้ามได้แสนยากไปถึงฝั่งโน้นได้ สิบเอ็ด ปัญจสตะอคันตุกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุอคันตุกะห้าร้อยรูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุอคันตุกะ ผู้อยู่ในแคว้นโกศลดังนี้ แปดสิบเจ็ด บัณฑิตละธรรมดำ และพึงเจริญธรรมขาวออกจากวัฏฏะมาสู่วิวัฏฏะ แปดสิบแปด ละกามทั้งหลายแล้วเป็นผู้หมดความกังวล พึงปรารถนายินดียิ่งในวิเวกที่ยินดีได้ยากยิ่ง พึงชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตทั้งหลาย แปดสิบเก้า บัณฑิตเหล่าใดอบรมจิตโดยชอบ ในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ทั้งหลาย ไม่ถือมั่นยินดีในนิพพานเป็นที่สละความถือมั่น บัณฑิตเหล่านั้นสิ้นอาสวะแล้ว มีความรุ่งเรืองดับสนิทแล้วในโลก บัณฑิตวรรคที่หกจบ เจ็ด อรหันตวรรคหมวดว่าด้วยพระอรหันต์ หนึ่ง ชีวกะวัตถุ เรื่องหมอชีวก พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่หมอชีวกดังนี้ เก้าสิบ ผู้บรรลุจุดหมายปลายทางแล้ว ไร้ความโศก หลุดพ้นแล้วในธรรมทั้งปวง ละกิเลสเครื่องร้อยรัดได้หมดย่อมไม่มีความเร่าร้อน